สวัสดีค่ะไพ่อยากบอกอะไรถึงคุณ ความมั่นคงและคุณกำลังสร้างนะคะ สิ่งที่เรียกว่าความมั่นคง ขอให้คุณเชื่อมั่นในความสามารถของคุณกับ King Wand นะคะ สัญญาณที่บอกว่าเป็นคุณ The Tower โอ้โห มีพลังงานมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้ ห้าเหรียญค่ะ Hierophant นะคะ Nine Swords Seven Wands ค่ะ โอ้ กำลังลุยนะคะ กับหน้าที่ของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ในตอนนี้เนาะ เพื่อการเปลี่ยนแปลงนะคะ ด้วยความไม่ย่อท้อ ด้วยการทุ่มเทเวลาให้กับทักษะความสามารถของคุณ และคุณเชื่อมโยงพลังงานความศรัทธาเนาะ กับสิ่งที่คุณกำลังเรียนรู้อยู่ในตอนนี้นะคะ เออ เพื่อการเปลี่ยนแปลงเนาะ มีพลังงานมี passion มากๆเลยนะคะ Five Swords แปดดาบ แปดถ้วย เออ โหมดของการต่อสู้ทั้งนั้นเลยค่ะ เนาะ แล้วคุณจะพบกับการเงินที่มั่นคงนะคะ อืม ไม่ว่าจะเป็นทักษะใดที่จะนำพาคุณไปเจอกับความมั่นคงเนาะ ขอให้คุณเริ่มต้นนะคะ เชื่อมั่นในพลังงานของคุณ สามารถ create สร้างสรรค์เรื่องราวของคุณนะคะเนาะ ด้วยการต่อสู้ด้วยความไม่ย่อท้อค่ะเนาะ กับสิ่งที่คุณอยู่กับพันธนาการ commitment ที่จะต้องใช้ความพยายามเนาะ เรียนรู้กับอุปสรรคหรือเรื่องราวต่างๆนะคะเนาะ และเชื่อมั่นในพลังงานของคุณนะคะ คุณจะพบกับเส้นทางของความมั่นคงของคุณอย่างแน่นอนค่ะ กับ Four of Pentacles และหนึ่งไม้เท้านะ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกำลังเรียนรู้และสร้างสรรค์นะคะ แปดไม้เท้านะคะ สามไม้เท้าค่ะ Page of Cup เนาะ อืม สิ่งที่คุณกำลังเรียนรู้ด้วยความตั้งใจนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะ กับสิ่งที่คุณทำเนาะ รู้สึกถึง energy นะคะ ของความรัก ของความเมตตานะคะ ให้มอบพลังงานของคุณ การพัฒนาของคุณในเส้นสายของการดำเนินชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาในด้านใดนะคะ มันจะมีการเจริญเติบโตนะคะเนาะ นำคุณไปสู่ในทิศทางแห่งอนาคตการของคุณอย่างแน่นอนค่ะเนาะ กับเรื่องราวที่คุณสู้ที่คุณไฟท์นะคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะ ด้วยความรักของคุณนั่นแหละนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นกับ Page of Cup เนาะ คนที่มีความตั้งใจนะคะ กับสิ่งที่คุณรักนะคะเนาะ แล้วก็ทุ่มเทให้กับเรื่องราวของคุณนะคะ จะเกิดการพัฒนาเติบโตอย่างแน่นอนค่ะนะ ข้อความจากท่านพ่อพระพิฆเนศนะคะ Right นะคะ สัญญาแรกค่ะ ขับเคลื่อนเลยนะคะ พลังงานของคุณไปข้างหน้านั่นแหละนะคะ อืม beginning นะคะ การเริ่มต้นนะคะ การเริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆของคุณเนาะ เออ และ guidance ค่ะ เนาะ อย่ากังวลนะคะ ในอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ เรื่องราวของคุณนั่นแหละ กับการเดินทางของคุณนะคะ มันจะมีประสบการณ์ต่างๆเนาะ ที่เข้ามาเป็น guidance เข้ามาแนะนำให้กับคุณนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ กับสิ่งที่คุณทำและสิ่งที่เรียกว่าไม่ย่อท้อเลยนะคะ จะมีพลังงานดีๆที่คอย support คุณอย่างแน่นอนค่ะ นั่นก็คือธรรมชาตินะคะเนาะ ที่คุณเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ค่ะเนาะ และพลังงานในตัวตนของคุณนะคะ การขับเคลื่อนไปข้างหน้าของคุณนะคะ จะพบแต่เรื่องราวดีๆนะคะเนาะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นนะคะ มีวิสัยทัศน์ดีๆกับการเดินทางของคุณนะคะ และได้รับคำแนะนำจากประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะนะ มีความสุขมากๆนะคะ ได้รับพลังงานดีๆค่ะ